ของที่เราสั่งจากช้อปปีเป็นไอเทมที่เลงมานานก็คิดอยู่ว่าจะซื้อดีไหมน,นะและแล้วมันก็มาในราคาสามร้อยกว่าบาทอืม คือเครื่องรีแป้งค่ะแล้วก็ทำเส้นสปาเกตตี้เส้นพาสต้าเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูว่ามันโอเคไหมเดี๋ยวแกะสกอตเทปนี้ก่อนแกะให้หมดเลยก็แล้วกันเพราะว่า ถ้าติดไว้แล้วมันดูไม่สวยงามอะ่ะเ <ś c oughs> นอะอันนี้คืออะไรอะ่ะอ๋อเป็นเบอร์เราต้องการความหนาบางขนาดไหนเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หก ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนประมาณนี้มีคู่มือมาให้ด้วยนิดนึงเดี๋ยวดูดีว่าจะทำออกมาเหมือนในรูปเลยไหมจะเป็นภาษาศจีนนะคะพรงเหมือนกันตงนี้โอเค เดี๋ยวเราไปลองกัน That you always find. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. ก่อนดีต้องเป็นแผ่นแผ่นแบนๆก่อนนะหมุนไปโอเคอ่ะโรยแป้งโรยแป้งหมออืมอ่ะเอาแผ่นต่อไปมาใส่ จริงมันมีตัวล็อกแต่มันล็อกติดกับโต๊ะนี่ไม่ได้อะทำไมโต๊ะหนาเกิน Bye. A buddy that you always find. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You so รบบมาเป็นเบอร์เบอร์ห้าแค่เร็มสีงมันจะบางค่ะอ่ะุบนมมอนนง่ายจัง <c oughs> <c oughs> มันบางมากตอนนี้อือมแบบทำไมต้องบางขงนาดน,นี้ ตอนนี้คือมือของเฉียบ,บตอนนี้มือของ้เป็นแป้งยุกมากแล้วค่ะมือของเป็นแป้งมือของเน้เป็นแป้งแบบที่ขาวเลยบางเฉียบบางเฉียบแล้วก็ยาวมาก มีอมเอาแผนสุดท้ายมานน่มั

เ mm hmm. ส้นอะไรก็ได้อ่าเส้นหนึ่งประมานี้จริงจริงมันจะบางได้อีกเนี่ยบางอไหม เราจะทำเส้นบะหมี่ก็คือช่องแลกเราจะทำบะหมี่กับช่องเลยอยากเห็นทํามาเป็นเส้นแล้วอ่ะยิับอย่าี้เลยแล้วกันเหมือนเดิหมุนมันจะเป็นยังไงมันเป็นเส้นอ่ะ มันเป็นเส้นแบบเป็นเส้นเลยอ่ะ <Okay. S 1> นี่มาชอบเครื่องนี้ทอบเครื่งนี้อีกได้ไหมทำทุกวันเลยเออเป็นเส้นแล้วค่ะสีเขียวสุดยอดมันเป็นเส้นแล้วค่ะกินเลยได้ไหมกินเลยใช่ไหม เย้ไข่ต้มมาเลยเย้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 ทำไมมันชอบตกเนี่ยโหหอยังลงไปเลยเพื่อนลงไปเลยเพื่อนน้อง

Yeah. ก,กเลเต้นไปด้วยทำนะไ,ไปด้วยก็ดีนะเต้นไปทำไปด้วยก็ดี พอมีเขียวก้อนของเราก็อยู่ตรนี้อมีเขียวก้อนเราก็อยู่ตรงนี้สก้่ะี่ก้อนสก้อนถ้วยเต็มแล้ค่ะสุดท้ายสุดท้ายอ่ะอีกแค่นึงถ้วยเต็มแล้วค่ะทุกคน ใช้ชิซับแล้วค่ะไม่ไม่ต้องเราใช้อาจารย์เดิมเนี่ยไม่แต่ว่ามันไม่มีที่แล้วนะนตอนนี้คือหนูอยากกินแล้วอะค่ะหนูอยากกินแล้วอะค่ะอยากกินตอนที่มันเป็นเส้นเนี่ยแหละค่ะม้วนเลยมุวนใส่มือมีกันไหมไม่มีไมีผักเคลของเรา ก็คือบะหมี่เขียวนี่ใช่ไหมเรียบร้อยบะรมี่เขียวที่หนูชอบค่ะมีใครไม่ชอบเบะหมี่เขียวยกมือโซเร่ามียกไม่มีใครชอบมีใครชอบมียกยกมือึชอบมียกเหมือนกันต้องหมุนนิดหน่อยเพราะว่าเห็นมันยังมียกนิดนะ

ชิมดดีสนหนูจะลองชิมแล้วนะคะป่าวป่า,ปาอร่อมาอร่อยมากอร่อยมากกว่าใบม,มีเขียวอยูขอบอ อร่อยมากกว่าบะหมี่เขียวอีกขอบอกนะ,ะจจจจมันอร่อยเยะมาก,กเน่ไม่เยอะหนูเป็นคนที่ชอบกินบะหมี่เขียวมากเลยนะคะเดี๋ยวใส่ซุปไป พิ่งอย่าเพิ่งใส่น้ำซุปกอ่อนโอเคโอเคพอแล้วพอแล้วยกไปแล้วพอแล้วพอแล้วโอเคไม่มีเนื้อสัตว์เลยหรือเนี่ยฮะเอ,อ,เอ,อ,เอ,อกินกับหมูทอดน,นะเออ,เอ,อ,เอ,อ,อ ทำไมต้องกินของมีการด้วยอยัอเฮ้ยเสซนต์อร่อยอะขอกินเลยมามะ่ามาม่าจะกินหมดดูแล้วนะส้นเหนียวนุ่มน้ำนึ่ง,ดงเดี๋ยวก่อนอือจะไปกินเองก็ได้อะอร่อยกว่าตามท้องตลาดเลยอะใช่ไหม